สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาฟังแนวทางทางวาปีเด้อพี่น้อง ว่าเพิ่นได้เลขตัวใดมา ฟังจากเจ๊แตวครับ เจ๊แตวฮานอย ถืกฮานอยคู่งวด เอาคู่มื้อครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็บอกมาแล้ว วันที่ 30 เนาะ 30 ตุลา พี่น้องเอาฟังเบิ่งว่าเพิ่นบอกให้หยังมา พร้อมด้วยเลขใหญ่วันที่ 1 ครับพี่น้อง เพิ่นบอกมาแล้ว เพิ่นบอกว่าบ่ต้องซื้อหลาย 500 คูณ 500 พอ เพิ่นบอก ลองมาฟังเบิ่งพี่น้อง ให้เป็นแนวทางเด้อ ผู้ใดมีบุญก็กดติดตามให้นำ กดกระดิ่งให้พร้อมเนาะ มาฟังเบิ่งว่าเพิ่นบอกตัวใดเนาะ ทางวาปีดังแฮง หาซื้อบ่ได้พี่น้อง เลขชุดนี่ห้าใบนี่ 800 พี่น้อง มาฟังเบิ่งว่าตัวใดเนาะ ไปครับ หวยดัง
จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะเฮามาวิเคราะห์หวยดังเมืองวาปีกันเนาะค่ะ มื้อนี้กะเฮาสิมาเว้ากัน
หวยวันที่เท่าไหร่ครับ
เอาฮานอยก่อนบ่ค่ะ ฮานอยมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เอาฮานอยสำหรับมื้อนี้กะดังอยู่ 82 ค่ะ 82 28 เนาะ 728 จ้า ลองมึงนะค่ะเด้อ อย่าเล่นหลาย เล่นตัวละ 10 บาท 20 บาท จ้า สำหรับเลขใหญ่วันที่ 1 เนาะค่ะเนาะ กะสิมีอยู่ 98 กับ 52 ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลองมึงค่ะ อย่าเล่นหลาย จัก 500 คูณ 500 ก็พอ จ้า
บ่หลายบ่ครับ
จ้า ถ้าเพิ่นบ่เคิ่งๆ เนาะ แต่เก่าก็สิซื้อบ่ได้พุ้นล่ะค่ะ <laughs> จ้า ลองมึงค่ะ
ครับ นี่แหละครับ หวยดังเมืองวาปี
จ้า